แตกตื่นทั้งเอเชียพระเอกคนใหม่ของยุนอาที่แท้คือศิลปินหนุ่มวงนี้กำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่มาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงสาวยุนอา Girls' Generation ที่ล่าสุดมีรายงานว่ายุนอาจะรับบทนำในซีรีส์เรื่อง King the Land ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกับพระเอกรูปหล่อ junho ทู พี เอ็ม โดยจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้สำหรับซีรีส์ King the Land เป็นแนวรอมคอม พระเอกเป็นทายาทเศรษฐีกลุ่มธุรกิจผู้ทนการยิ้มเสแสร้งไม่ได้ นางเอกเป็นสาวยิ้มสดใสตลอดเวลา แม้กระทั่งยามที่ไม่อยากก็ยังยิ้มได้ King Land ก็คือห้องพักโรงแรมระดับ วี วี ไอ พี ที่เป็นความใฝ่ฝันของผู้ประกอบการกิจการโรงแรม อี junho จะรับบทเป็นกูวอนผู้ร่วมศึกแย่งชิงการสืบทอดกลุ่มธุรกิจคิงซึ่งบริหารทั้งโรงแรมสายการบินและธุรกิจตัวแทนจัดจำหน่าย เขาเป็นคนที่มีความพร้อมทั้งสติปัญญามาดและออร่าดูดี แต่เป็นคนที่ขาดประสาทสัมผัสแห่งรัก ยุนอาจะรับบทเป็นชอนซารัง สาวเจ้าของเสน่ห์สร้างโลกสดใสด้วยรอยยิ้ม เธอเติบโตมากับการใช้ความรักนับร้อยนับพัน ฝันฝ่าสารพัดอคติ จนมาได้งานที่โรงแรมคิง ซึ่งทำให้เธอได้รับความทรงจำของความสุขที่สุดในวัยเด็ก และนี่ก็เป็นรายละเอียดคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ